สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story แล้วจ้ะ กลับมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มีโอกาส เอาก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆมาฝาก เอฟ ซี จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำตกจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นเนื้อจ้ะ ลูกชิ้นแน่นๆเลยจ้ะ เต็มถ้วยเต็มซ้ำ จัดหนักจัดเต็ม ซ้ำบักใหญ่อะพี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆมื้อเที่ยงนำกันจ้ะ ส่วนทางนี้ โหระพาสดๆจ้า พริกขี้หนู พริกขี้หนูบ่เขียวแห้งเพราะว่ามันเป็นพริกสดนะจ๊ะยายโดนัทแช่แข็ง เพิ่นก็เลยสีออกสีนี้เนาะจ้ะ แล้วก็กะปิจ้ะพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวมักกินแบบนี้จ้ะ มีพริก สดมีกะปิแล้วก็โหระพา แซ่บๆนำกันเด้อจ้า จังไดก็ เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อจ้า เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทนะจ๊ะพี่น้องจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามา ติดตามยายโดนัทซอยยายโดนัทกดไลค์กดแชร์ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้ะ หอมน้ำก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง หอมห่วยห่วย ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวต้องมีถั่วลิสงป่นเนาะจ้ะ ถึงสิได้ อรรถรสถึงสิแซ่บ สะใจ เผ็ดเผ็ดจักหน่อยจ้ะพี่น้อง พริกป่นนี่พริกป่นตำเองเด้อจ้ะเผ็ดสุดๆบอกเลยว่าเผ็ด หอมเจียวเขาก็มีจ้ะกระเทียมเจียวบ่แม่นหอมเจียวบ่ผิด ได้ผักบุ้ง มาตลาดไทยเนาะจ้ะ บางสองสามมื้อจ้ะ ได้มีโอกาสไปร้านไทยนะ พอดีไปพ้อผักมาใหม่ๆ จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ซอยยายโดนัท แชร์ในเด้อ เอฟ ซี ขอบคุณหลายๆที่ เขามาติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายโดนัทเขาไปเบิ่งในช่อง มีเพิ่มขึ้นมาอีก มี เอฟ ซี มาติดตามอีก โอ้ยยินดีจ้ะ ดีใจแห้ง เขาไปเบิ่งยามใดมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้ยดีใจแห้งคักพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณ น้ำใจที่เขามาติดตามยายโดนัท ก็สิบ่ใครมีคลิปลงบันไดแต่ เอฟ ซี ก็ยังเขามาติดตามอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มบ่ปากัน ต่างคนต่างซอยกัน ซอยผลักซอยดันกันเนาะจ้ะ ถ้ายายโดนัทมีเวลาหรือว่ามีโอกาสก็สิเอาคลิป สั้นๆมาฝาก เอฟ ซี พอได้ทักทายคือเก่าแล้วพี่น้อง ที่จริงแล้วมื้อนี้ว่าสิไปตกปลาเด้อจ้ะ เบิ่งคือจั่งฝนตกรินอยู่บ่เซา เลยบ่ทันได้ ตัดสินใจแน่นอนว่าสิไปลงเรือตกปลาหรือบ่ รอเบิ่งอากาศก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อวานน่ะอากาศดีแน่ ค่ำๆมาฝนตก จ้าจังใดก็อย่าลืมเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ซอยยายโดนัทแชร์คลิป ออกไปหลายๆเด้อจ้ะ ซอยผลักซอยดันช่องน้อยๆเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ทักทายเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อจ้ะ ยายโดนัทเห็นยายโดนัทสิเข้าไปตอบเนาะจ้ะเนาะ จังใดก็ ซอยผลักซอยดันกันไปเนาะจ้ะเนาะ คนอีสานคือกันละส่วนมาก คนที่เข้ามาใหม่บ่ฮ้อนหูกะ ยายโดนัทเป็นคนละเอ็ดเด้อจ้ะ อีสานแท้จ้ะ เป็นคนร้อยเกินจ้ะพี่น้อง ชอบเว้าอีสาน ชอบกินข้าวเหนียว ชอบกินอาหารบ้านๆ ประมาณนั้นเนาะจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะแวะมาพอได้ทักได้ทาย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนพอได้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆวันที่สิบหกใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้องอันที่หลายๆคนรอคอยบวกทั้งยายโดนัท ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ ร่ำๆรวยๆเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า